มาอีกแล้วเพื่อนๆ ทั้งลมทั้งฝนเลยวันนี้ ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะ ทั้งลมทั้งฝนเลยที่บ้านสวนทุ่งเสลี่ยมนะคะ เพื่อนๆ ทั้งลมทั้งฝนเลยวันนี้ ต้นไม้เย็นชื่นใจเลยนะคะ ต้นไม้เย็นชื่นใจเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาชม โอ้ วันนี้สุดยอดเลยวันนี้ บ้านสวนทุ่งเสลี่ยมนะคะ มาเลย ตกมาเลย ตกมาเยอะๆ เลย ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เนาะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็แค่เปียก แค่ชื้น แค่ชื่นใจหน่อยเพื่อนๆ ตกมาแล้ว ทั้งลมทั้งฝนเลยวันนี้ ชื่นใจนะคะ ต้นไม้ก็ชื่นใจนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก็พลอยชื่นใจไปด้วย มีทั้งลมทั้งฝนเลย แต่ก็ตกแค่นี้ก็ดี แต่ขออย่าให้มีลมเพื่อนๆ ถ้ามีลมนั้นมันหมายถึงความเสียหายเนาะเพื่อนๆ เนาะ เพราะว่าช่วงนี้พายุฤดูร้อนนะคะ มีทุกจังหวัดเลยนะคะ บางพื้นที่ได้รับความเสียหายมากมายเลย แต่ว่าที่ทุ่งเสลี่ยมนี้ก็ยังไม่มีข่าว ไม่มีข่าวที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงนะคะเพื่อนๆ เนาะ ก็จะมีแค่ลมพัดเนาะ ลมพัด วันนี้เราก็เนี่ย ก็ประมาณนี้ มันก็ไม่เย็นเท่าไหร่นะ วันนี้ก็ตกอีกแล้ว ก็ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว อยากให้ตกมาเยอะๆ นะคะเพื่อนๆ แต่ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะ ขนาดนี้ไม่เยอะเลย ไม่เยอะ ไม่เยอะ เริ่มละ นิดเดียวเองวันนี้ แต่ว่าฟ้าร้องน่ากลัวมากๆ เพื่อนๆ ฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะ ตกมาเถอะ แต่อย่าขออย่าให้มีลมเพื่อนๆ อย่าให้มีลมแล้วมันน่ากลัวเนาะ ค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ